สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวงานพร้อมส่งนะคะ ตอนนี้มีชุด standard ราง130ไกเซฟ ปีกค้างคาว 40 เซนท่อ PVC ชุด standard ชุดนี้นะคะ พี่เขาโอนมาแล้ว พี่ปวลิตนะคะ อยู่ชัยภูมิ อีกตัวหนึ่งเป็นมือสอดนะคะ มือสอดราง130ปีกค้างคาวโรลเลอร์45 เซน แล้วก็ จะลดน้ำหนักหน้า ตัวนี้อยู่ที่ 4,500 นะคะ เป็นปีกโรลเลอร์ อีก ปีกโรลเลอร์ของพี่คนนี้นะ อยู่อุดรธานีนะคะ พี่พัชราพรนะคะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนอีกตัว ตัวนี้เป็นมือสอดรางยาว130ปีกค้างคาว40 เซน ชุดนี้อยู่ที่ พร้อมยิงอยู่ที่ 4,000 นะคะ เป็นปีกค้างคาว ปีกค้างคาว จะเป็นกำคอหรือมือสอดราคาเท่ากันนะคะ 4,000 แต่ถ้าโรลเลอร์ก็ 4,500 ของช่างร้านจะมี2ราคา แป๊บหนึ่งพี่ประสานนะคะ อยู่กรุงเทพ ตัวชุดนี้ พี่เขาเอาราง90 เซน ด้วย และอีกตัวหนึ่งกำคอนะคะ กำคอก็จะเป็นราง130ไกเซฟ ปีกค้างคาวโรลเลอร์50 เซนรีดปลายเรียว ตัวนี้ นี่ก็พี่ไพรัตน์อยู่บุรีรัมย์นะคะ ตัวนั้น ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ เป็นกำคอไกเซฟ รางอยู่ที่130ปีกค้างคาวโรลเลอร์45 เซนรีดปลายเรียว ราคาอยู่ที่ 4,500 นะคะ เป็นปีกโรลเลอร์ พี่สมชายนะคะ อยู่ปทุมธานี วันนี้เตรียมแพ็คของส่งให้แล้วนะคะ ทยอยส่งให้ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้ ขอแจ้งรายละเอียดนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดบนหรือพร้อมยิง ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ทางร้านเราโอนอย่างเดียว แล้วก็ ของจะไม่มีติดหน้าร้าน เพราะเราทำตามออเดอร์ ลูกค้าสั่งมาเราทำไป ลูกค้าต้องจองคิวไว้ มี2แบบนะคะพร้อมยิง มีทั้งแบบ จะลดน้ำหนักหน้าแล้วก็รีดปลายเรียวแล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็แจ้งทางร้านได้เลยว่า ผมเอาพร้อมยิงนะรีดปลายเรียว หรือลดน้ำหนักหน้าอันนี้คือลูกค้าสั่งมาว่าชอบแบบนี้ถ้าใครไม่ได้สั่ง ช่างก็จะทำให้ ก็คือถ้าไม่ได้ระบุว่าจะรีดปลายหรือจะลดน้ำหนักหน้าช่างก็ทำไปให้เลย แล้วแต่ ช่างจะทำแบบไหนไปให้มันมีอยู่2แบบระหว่างรีดปลายกับลดน้ำหนักหน้า ถ้าลูกค้าไม่ระบุมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพร้อมยิง กำลังทยอยทำให้นะคะ ตามวันที่ที่จองและเดือนจะดูวันที่และเดือนเป็นหลักนะคะ ใครที่ทักมา ก่อนหน้าแล้วบอกว่ายังไม่ได้ก็คือเราทำตามคิวที่ลูกค้าจองเป็นวันที่ ตอนนี้เพิ่งจะเคลียร์ได้เดือนพฤษภา กับกรกฎาเริ่มเคลียร์เป็นวันที่ไปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่สั่งจองมา ตอนนี้ก็ รีวิวประมาณนี้เพราะว่าจะรีบแพ็คของแล้ว กลัวจะหมดเวลาเขาทางขนส่งเขาจะตัดบิลก่อนเดี๋ยวจะส่งไม่ทัน ยังไงก็ สนใจก็สอบถามมานะคะสั่งจองไว้ ทักมาทางไลน์นะคะ เบอร์โทร 063-339-9899 นะคะ ID Line 13132522 นะคะ ก็จะรับออเดอร์ทางไลน์ ถ้า ออเดอร์ ถ้าส่งไปทางแชทช่างจะไม่มีเวลาดูนะคะเพราะว่าช่าง เร่งทำงานจะไม่มีเวลารับออเดอร์ เราจะรับออเดอร์ทางไลน์ ซะส่วนมากเป็น หลักเลยใน YouTube เราก็ไม่ได้รับออเดอร์นะคะใครที่ไปทิ้งออเดอร์ไว้ใน YouTube เราเข้าไปดูไม่ทัน แค่ไลน์เราก็อ่านไม่ทันแล้ว เราก็จะตอบลูกค้าช้า เพราะว่าแต่ละคนถามคำถามมาเราก็ต้องตอบให้ลูกค้าเข้าใจ แต่ละบุคคลไป ก็ขออภัยนะคะถ้าตอบแชทช้าหรือยังไง วันเสาร์อาทิตย์ร้านหยุดนะคะอาจจะไม่ได้อ่านไลน์เลย ก็ประมาณนี้นะคะแจ้งให้ทราบ ของก็พร้อมส่งแล้วสำหรับลูกค้าที่โอนตังมาเราก็ เตรียมแพ็คของให้วันนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ